อยากไปแบบ ไปแบบ อันนี้มันคือสปาใช่ไหมไปนวดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้พักผ่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ได้ใช้แน่นอนครับ ถูกใจฮะ
โอเค
ใส่รูปไว้ในซองชึบชึบชึบ
ขอบคุณนะคะต่อไป
แล้วก็มีอันนี้ใช่ไหม อุ้ยเราชอบจังเลย moment แกะของ
อ่ะ
จะดึง อันนี้เป็น pillow mist ที่มีชื่อเราด้วยอ่ะ สลักชื่อของเราเองด้วยอ่ะ หอมด้วยอ่ะ
โอ๊ยเกิด เร็วเร็วไป
เอาเอาเร็วไปเหรอ <laughs> ก็เขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องนอนหลับใช่ไหมครับ
ไปนิดนึง ก็
ใช่ไหมฮะ
อันนี้ง่วงอยู่แล้ว
อ๋อ นี่ไง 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 เมื่อกี้ใช่ไหม อืม ขอบคุณนะครับ เราจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ คืนนี้เราจะใช้เลย
อืม
เอ ของขวัญเยอะมากเลย เราจะแกะหมดนี่จริงเหรอ
อืม
อืม อีกสองกล่องครับ เป็น mystery box จากน้องเมย์นะครับ กล่องนี้เขาเขียนว่าเป็นกล่องสุขใจค่ะ ชิ้นนี้มีเวลาสำหรับมีเวลาว่างค่ะ เฮ้ย แล้วถ้าไม่มีเวลาว่างอะฮะ เบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำ แล้วหาอะไรทำที่สบายใจ ชิ้นนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ โอเคครับ ขออนุญาตแกะนะครับ โอ้ คืออะไรอะฮะ อ่ะ เดี๋ยวฝากทีมงานนะฮะ ช่วยแกะให้หน่อยได้ไหมครับ และมีอีกชิ้นนึงนะครับ เรียกว่ากล่องสารพัดสุข เป็นอีกชิ้นที่รู้สึกเหมาะกับพี่อินมากๆเลย เพราะเห็นพี่อินทำงานหนัก เลยรู้สึกว่าของข้างในตอบโจทย์มากๆ ทั้งแก้ปวดเมื่อย ปวดตึงนิ้วมือ ผ่อนคลายสบายใจ ของด้านในทำมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โว้ อันนี้น่าจะเป็นแบบยาหม่องไหมฮะ อ๋อเป็นของเงิน จะจึง เรามีกันไก่ไหม มีคนบอกว่าอีกสิบสี่นาทีเหรอ
อืม
เราจะเข้าดาวไปด้วยกันใช่ไหมฮะ อย่าเพิ่งหลับนะครับ คืออะไรอ่ะ โอ้ อ๋อ มันเป็นเหมือนสบู่ soak bomb โอ้น่ารักจัง ก็คือให้ให้ใส่ลงไปในน้ำใช่ไหมครับ อ๋อเราก็แบบให้แช่ไว้ในน้ำอุ่นๆ มันก็จะช่วยผ่อนคลาย เอ้ย ขอบคุณนะครับ อันนี้ได้ใช้แน่นอนครับผม เย้
นี่ต้นไม้
ในเป็นต้นไม้เหรอ ที่บอกว่าเบื่อเบื่อไม่เป็นไรครับใช่ไหมฮะ เดี๋ยวว่าคืนนี้เรามาเขาดาวปลูกต้นไม้ นี่ไงครบเลยนะ มีดิน มีอันนี้เรียกว่าอะไรกาบมะพร้าววะ มีแม้กระทั่งที่ที่ขุดให้เลยอ่ะโอ้
แล้วโตมาเป็นอะไรอ่ะดูสิมีมีรูป
มีมีมี อันนี้โตมาเป็น
เป็นอะไร
แต่เชื่อไหมว่าเวลาแฟนคลับส่งมาก็ได้ปลูกต้นไม้จริงๆนะ
นี่ต้นลูกไหน
อันนี้คือไม่ใช่นี่คือวิธีการปลูก อันนี้คือดอก forget me not ครับผม นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มีวิธีปลูกให้ด้วย ขอบคุณนะครับ อินจะพยายามปลูกให้มันโตๆนะฮะ อ๋อไม่ป่วยเลย
ที่
<coughs> นี่แหละฮะ
คำถามค่ะที่คัดมา
คำถามแล้วครับ โอเคฮะ
สิบสองคำถาม
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาอ่านคำถามที่ทีมงานคัดมาจากคำถามจากแฟนคลับนะครับ เออ anyway วันนี้ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มีโอกาสไปทำบุญกับทุกๆคนนะครับ ในตอนเช้า แล้วก็ได้ปาร์ตี้สนุกๆกันในตอนเย็นด้วยครับ แล้วก็เอาบุญมาฝากทุกคนเลยที่ไม่ได้ไปนะครับ ก็เราทุกคนก็ทำบุญเผื่อแล้วก็นึกถึงกันนะครับ ผมก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ งั้นเราเข้าคำถามเลยไหม
ครับ
สิบสองข้อครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ โพแม่หรือโพแฟน อ๋อต้องต้องต้องถามแฟนคลับมา
ถามถามแฟน แฟนแฟน
ทุกคนเป็นโพแม่หรือโพแฟนครับ ช่วยพิมพ์ตอบมาหน่อยเฮ้ยอยากรู้อะอยากรู้อะ
กดหนึ่งโพแม่
กดหนึ่งโพแม่ครับ
กดสองโพแฟน
กดสองโพแฟนครับ หรือจะไม่ว่าจะแม่หรือจะแฟนก็เป็นได้หมดนะครับ ไม่ติด เดี๋ยวจะ list ให้ครับว่าอินต้องการอะไรจากมาหน้ามั่ง
มาม่า องค์รัชทายาทใหม่
แม่ซื้อให้หน่อยอย่างเงี้ย
องค์รัชทายาทใหม่
เอออยากรู้เลยอะกดหนึ่งโพแม่กดสองโพแฟนครับ กดเก้าเก้าสาธุไม่ได้ครับผม กดเก้าเก้าไม่ได้
อุ้ยโพแฟนเยอะจุง
เอ
มีสามด้วยอ่ะ
อ
อุ้ย
อืม
กดสามไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
โห กดสามโพอะไรคะ
กดสามตกรอบครับผม
มีคน มีคนกดห้าห้าเก้าเก้าไม่มี
มี มีโพ
นี่ไงเห็นปะโพเบอร์สองชนะ
อ่า โพสามคืออะไรโพยัง
โพลูกอิน
อืม
มีคนสองโพในหนึ่งคนด้วยเหรอคะ
เขามีสองสองอ่านี่สองสองเต็มเลยเต็มคาราเบล
อ่าสองหนึ่ง
มีคนบอกดูจากอายุหนูเป็นลูกค่ะ แต่ปีนี้เพิ่งครบยี่สิบเองนะครับเอ้ยสิบแปดเองนะครับ
อืม อ่าอันดับที่สอง
โอ้
ถ้ากับถ้าถ้ากับใครชนะ
โพสองเยอะสุด
โปรสองเยอะสุด
เย
อุ้ย
เอ๊กิ้งกิ้ง
้
อุ้ยโอเคน่
โอ้
อ
ครับ
ะ
ืมอ่าคำถามต่อไป
ดีใจด้วย โอ้
คำถามต่อไปครับ
น้ำน้ำ
ฟึดฟัดเลยอะ
เบาแล้ว
เปล่าอะ <laughs> กล่องกล่องของขวัญ ข้อที่สองครับรีวิวอายุ รู้อายุเลยดิกำลังจะพูดเลยนะ
ความจริงก็คือ
เขาเขียนมาให้นะน่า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 จะเขียนเลขผิดนะครับ
อายุ
รีวิวอ่าขอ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 นี่ได้ไหมฮะตัวเลขตัวเลขตัวเลข
ตัวเลขรีวิว
ทุกคนครับเรามาทายอายุกันอินกันดีกว่าเออเราอยากรู้ว่าคนในนี้รู้ไหมอ่ะทุกคนครับอินอายุเท่าไหร่ปีนี้ครับผมไม่ผมปกโคนี่ ลองพิมพ์มานะครับว่าปีนี้อินอายุเท่าไหร่ครับผม
โทนี่
เออ
อ่ะนี่นี่คือรูปปกบอกอายุที่เราจะไม่บอก อ่ะมีเลขแปดก็อาจจะสัก สิบแปดหรือว่าแปดขวบ
สิบ ไปแปดขวบ
แปดขวบแล้วดูโตไวนิดนึง
เลขแปดก็คือเฉลย
สิบแปดไม่กล้าพิมพ์
เลขแปดก็คือเฉลย เห็นมาคนไทยยี่สิบแปดถูก
อะไรอ่
แปด
แปดเดื
ะ
นี้คนนี้บอกว่าสิบแปดถูกต้องนะคะ
อน อุ้ยมีคนไทย
แปดเดือน
สามขวบครึ่ง
ถูกต้องครับถูกต้อง ยี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปด
ทุกคนรู้ว่า
ใครทายสี่สิบแปดไหนดูชื่อสิ
สี่สิบแปด
อ่าพีพี
สี่สิบแปดเดี๋ยวโลโก้ทีมงานบล็อกให้นิดนึงนะ กดบล็อกให้นิดนึงนะ
เกิดการบอกกันเกิดขึ้น
น้องอินอยากสิบแปดก็สิบแปดครับ
อุ้ยมีคนบอกว่าเดี๋ยว
อีกเก้านาทีอินกำลังจะอายุยี่สิบแปดครับผม
โอ้
อืม
ตบมือ
เอาจริงว่าเรารู้สึกว่าเราเริ่มแก่แล้วอ่ะเขาบอกเขาบอกให้เรารีวิวยี่สิบเจ็ดปีที่ผ่านมาเหรอ
โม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 อารีวิว เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นยี่สิบเจ็ดปีที่เราว่าคุ้มค่านะ
อืม
เรารู้สึกว่าเราได้เจอหลายๆอย่างในชีวิตมากๆเลยแล้วก็ได้เจอคนรอบตัวดีๆได้เจอครอบครัวที่ดีได้เจอเพื่อนฝูงมิตรสหายที่ดีได้เจอแฟนคลับที่น่ารักแล้วก็อยู่กับเราแล้วก็เติบเติบโตมากับเราแบบนานมากอะแต่ละคนก็เราว่าเป็นยี่สิบเจ็ดปีที่ดีแล้วก็ ต้องใช้คำว่าดีสนุกแล้วก็เหนื่อย เพราะว่าเราก็เป็นคนค่อนข้าง energetic ใช่ป่ะครับอินเป็นคนแบบว่าอยู่เฉยๆไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่แบบหาอะไรทำตลอดเวลาแล้วก็อินจะเป็นคนมีความฝันแล้วก็อยากจะทำตามความฝันให้ได้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่แบบ ทำงานเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่คนเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับแต่ว่าอ่าเดี๋ยวจะพยายามดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ครับผมนี่ไงมีคนบอกว่าคิดว่าสิบแปด
อุ้ยพี่หน้าเด็กมาก
เย้
ก็คือ spoil มาก
เอาจริงๆอ่ะพี่หน้าเด็กมากเลยว้าวคุณดูเหมือนอายุสิบแปดมาก
โอ้
ก็ซาร่า
ใช่ครับผม
อ่ะข้อต่อไปค่ะพี่อินถามว่าอะไรเอ่ย
ข้อต่อไปนะครับ สามคำที่บ่งบอกถึงความเป็นอินสาริน สามคำเองอ่ะสี่แล้วป่ะ
ไม่ได้
อุ้ยอินได้สามอย่างเลย <coughs> สามคำที่
ยังไง
บ่งบอกถึงความเป็นอินสารินนะครับ เทพเจ้าครับผม
โอ้โห
โอโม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 โมโอโม พูดอย่างนี้ดิโอโมโอโมโอโม
เราเล่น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 
แต่ถ้าเป็นแฟนสามคำให้อินอ่ะ
เออทุกคนครับสามคำที่บ่งบอกความเป็นอินสารินช่วยพิมพ์มาหน่อยได้ไหมครับเอ้ยอันนี้อยากรู้จริงๆนะเนี่ย รอรวยฮอต
โอ้โห
เขาพิมพ์มา
โอโมโอโมโอโม
ขยันหนักมาก น่ารักปากหวานเก่งนี้ไม่ใช่นะนี่ห้าคำเลยนะครับเฮ้ยมีคนบอกว่า
น่ารักสู
เทพบุตร
โอ้โห
โอ้โห โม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 
ดูแล้วก็เหมาะสมนะครับว่าไม่ได้เลย
ตอนนี้กี่นาทีแล้ว
ไม่แบบเอาอะไรเกินจริง
อีกหกนาทีอีกหกนาที
รอเก่ง smart รอเก่ง smart จะไม่สบายแล้วเนี่ย
อืม
โอเคข้อต่อไปนะครับ
อีกกี่นาที
หก
หกนาที
อีกหกนาทีเองเหรอ
จ้าโอ้
โอโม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 
โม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 
ไมโครเวฟโอ
โอ้
ใคร
เพื่อน
ใครเนี่ยใครเนี่ย
เพื่อนฉันเอง
โอโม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 ถูกใจโอโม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 
ต้น
อันนี้ดูให้เป็น
อันนี้เรียกว่า
เอ็มทีวี
shot feel อันนี้เรียกว่า
เออช็อตฟิลรุนแรง
shot feel
โอโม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 
เยอะเยอะ พักโมอินจริงครับผมจริงครับจริงจริงจริง หนูหนูลูกแม่
อีกกี่นาทีอ่านห้า
พักโบอินถูกต้องครับผม คำต่อไปนะข้อที่สี่ครับถ้าตื่นมาในเช้าวันเกิดอยากตื่นมาเป็นใครแล้วทำเป็นอะไรอุ้ยตอบง่ายมากเลยอุ้ยก็ยากอยู่นะ
ยากเหรอ ใครดีนะ
นี่กำลังคิดอยู่ระหว่าง เมนทั้งสองคน ว่าจะเป็นปักโบกอมหรือว่าชาอึนอู
คนละครึ่งวันไหมคนละครึ่งวัน
เออเราแชร์ได้ไหมครับภาคเช้าเป็นแบบตื่นมาเป็นอึนอูแล้วกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเป็นโบกอมได้ไหมฮะ
อะไรทำอะไรทำอะไรอินจะทำอะไร
ไม่รู้ว่าคงส่องกระจกทั้งวันอ่ะ
โอ้โห
เอาไม่ได้ ไม่รู้ว่าหูถ้าเกิดมาหน้าอย่างนั้นนะคงไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ อ๋อขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะพี่เค้ก ถ้าเราเกิดมาเป็นอึนอูกับโบกอมเหรอ โห เราคงส่องกระจกแล้วก็ดูความหล่อของเราทั้งวันไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอต้องตอบว่าอะไรอ่ะ
ได้ไง ได้
จริงๆเหรอโบกอมเหรอโอ้ แล้วเราจะหน้าเหมือนโบกอมเหรอ
อืม
เราก็จะเซลฟี่
เก็บไว้
แล้วก็ออกไปเดินโชว์ความหล่อของเรา เดินแบบเดินแบบ อย่างเงี้ยเออโอโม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 
เชจ้า
อืม ข้อต่อไป ถ้าอินเป็นชาวเฮอยากบอกอะไรกับอินสารินเฮ้ยอันนี้ก็ต้องถามแฟนคลับป่ะ
เราต้องสวมบทเป็นชาวเทไง
ต้องส่งไปเออ
จริงเหรอถ้าสมมติเป็นชาวเฮเหรอแล้วก็มองมาที่เราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เราก็จะรู้สึกว่าจะบอกให้เราอ่ะพักผ่อนมากกว่านี้
นอน
ก็จะแจกให้เรา พักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าแบบว่า ชาวเฮทุกคนก็จะบอกเองแบบนี้นะฮะ มีคนบอกว่าโบกอมโนโบกอมโนหนึ่ง
number one ของ
โบกอม number one ครับเสียดายอ่ะช่วงนี้ไม่ออกงานเท่าไหร่เนาะ เอ้ยล่าสุดเพิ่งไปถ่ายโฆษณามาไง
โอ้ติดตามผลงา
อ่าติดตาม
นโอ้
ติดตาม Official Page นะครับ Facebook ไอ
เออ
จี ผมมีครบ Twitter ผมก็ตามครับ
แฟนบอย
อยากเจออ่ะปีนี้เข้ามาไทยปะ มีสิทธิ์ปะมีสิทธิ์ปะ
ไม่รู
ใคร้
ทุกคนครับปีนี้บ้าโบกอมมาไทยปะโอ้ my god ตามตามที่ airport ได้ปะ โบกอม
ถ้าเจอวอกอมจะพูดอะไรกับวอกอม
พูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะจะเป็นยังไงช็อต feel
รู้รู้เลยว่าช็อต feel อ่ะจะต้องเกรงแบบพูดอะไร
ช็อต feel
เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปเนาะ
ไม่ออกแบบ ได้แค่เนี้ย
อ่า
นี่
ยืนถ่ายรูปคู่
เออ
นี่
ถ่ายรูปคู่
ไปไกลๆนะ
감 사합니다 นี่
เชจ้า
can I shake your hand
โมโม
โอ้
อ่ะก็ต่อไป
มา
ต่อไปครับผม ถ้ามีของขวัญตกลงมาอยากให้เป็นอะไรมากที่สุด เฮ้ย จะเซอร์ไพรส์แล้วปะเนี่ยอีกสามนาทีเองอ่ะบ้า ซีลงซีรีอะไรไม่ต้องมาให้เราตอนนี้หรอกว่าอันนี้แบบให้ให้ตอบตามจริงได้ปะ
ตอบความจริง
จริงๆเหรอตอนนี้อยากได้เออก็กลับไปที่โบกอมอีกอะตอนนี้
จริง
ทำไม
อยากได้กระเป๋าตามเมน
ก็คือโททัลลุกอ่ะเออ
ของต้องมี
เมนนะครับเพิ่งแบบเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเหมือนกับ
เป็นเฟรน
เป็น friend of Celine ใช่ไหมครับแล้วก็
น่าจะ friend of นะใช่ไหมถามถามคนเลยนะ
ใช้ใช่ป่ะน่าน่าจะใช่นะแล้วก็เมนเมนก็ใช้กระเป๋า Celine ที่มันเป็นทรงกล่องอะ ทุกคนน่ารักมากใครเป็นโฮมามีนะครับสามารถอุปถัมภ์อินได้นะครับส่งมาที่โครงการได้นะครับขอรุ่นเดียวกับที่ปางโบกอมชัยครับผมน่ารักมาก
สวยมาก ให้พี่ได้ป่ะ อินให้พี่ใช่ป่ะ
ฮะ
อินให้พี่
อินใช้เองอินจะทำอิน
อ่า อ่าอีกสองนาทีนะคะ
ไอสองนาที
โอเคคำต่อไปเอ้ยคำต่อไปข้อต่อไป ถ้าไม่ใช่ แฮชแท็กอินสารินจะใช้แฮชแท็กอะไรดี อะไรนะ สารินอะไรหรอ สารินนะ
โอ้โห
จะพูดก็จะพูดก็พูดมาเลย
คิดเองคิดเอง
คิดเอง
มีคนบอกว่ากระเป๋าเมนแสนสี่เบาๆ
โอ้โห
วาย
แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้
ไม่เป็นไรเราหาเพื่อนในนี้เราหารกันก็ได้
โอ้ เลย
ตัดในไลฟ์
เออ
เราหารกันก็ได้
หารแล้วหนึ่งเท่าแก่อินมีคนนำเสนอมาเท่าแก่
อะไร เท่าแก่
โอเค
อิน
อินอ่ะ
อินอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
เฮ้ยอีกหนึ่งนาทีเองอ่ะ โอโมโอโมโอโม
โอ้ทุกคนเขา
โมโม
โอโมโอโม
ได้แบบพี่อิน
โมโม
อ๋อ อินนี่
นี่เออได้ใช่นะ
นะ น่ารักไปนิดนึงนะฮะ
น่ารัก
อืม
ถ้าไม่ใช่อินสารินเนาะไม่ได้อะต้องใช้อินสารินจริงๆอะ
โอเค
ต้องเป็นอันนี้เนาะต้องเป็นอิน
ใช่
อืมก็เป็นอิน
อินสาริน
น้ำชอบพี่โชนเนาะจริงๆ
หนาวชอบพี่ชน
แหมลูกเอ้ยน้ำชอบพี่โชน โอ้โหโม
อินหล่อมากโห
อืม โอ้อยากแบบอ่านภาษาบ้างๆได้ไหม
อินกำลังเขาดาวให้ตัวเองอยู่นะไม่ใช่อะไร ที่เงียบๆเนี่ย
อ่ะอึนอินว่ะโอ้
อุ้ยใกล้ถึงแล
ยโอ้ยโอ้ยเอาใกล้ถึงแล้วอุ๊ยฉันต้องไปจุดเค้กก่อน
้ว
ทำเป็นเปิดประตูออกมาดูแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะ
เซอร์พงสะพายไม่ไม่ไม่ต้องถามทางนี้เลยเหรอ
เออก็
นี่ไง
เย้
ร้องเพลงให้พี่อินกันแล้ว
มีเพลงมีคนร้องให้ไหมฮะ
นี่เดี๋ยวมีคนร้องให้
สุขสันต์วันเกิดแก่ตัวฉันเอง
Happy birthday to you
Happy birthday to
โอ้ย
you
อันนี้มา
Happy birthday to you
อุ้ยน่ารักอ่ะ
Happy
Happy birthday Happy birthday
โอ้ โอ
Happy
Happy
้
birthday to
birthday to you
เย
you
้ โอ
บอกแล้วว่า
้
โมโมโม
เร็วนะ
ฟิวมากนี่ไงอ่ะมาตั้งตรงนี้อ่ะ
ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช
โอ้ยโค่นทำร้ายแบบแค่แบร์
ขอบคุณนะคร
เอ็นั
บโอ้ย
อินทำไรแค่แบร์
เออทำร้ายแค่แบร์อ่ะมาทางนี้
ขอบคุณนะครับ
อ่ะอธิษฐานก่อนค่ะ
ทาง อธิษฐานก่อนอ่ะ
อ่าขอเลย
อ่ะทุกคนอวยพรพี่อินกันนะ
นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะครับ
อ่ะพี่อินอธิษฐานครับ
อ่าเดี๋ยวนี้อ่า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 เดี๋ยวให้น้องเจมไว้ตรงนี้ให้ตรงนี้อ่า
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะอ่ะอ่ะไปตรงโน้นไปตรงโน้น
ชึบ
อ่ะไป
เย้เที่ยงคืนแล้ว อ่ะอ่ะอธิษฐานนะ
อธิษฐาน
ทุกคนเป่าไหม แล้วกันเหรอ
ยื่นหน้าเข้าไปสิ
เย
เย้
้ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่มา Birthday กับอินนะครับก็ก็ใครที่อวยพรเข้ามานะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะครับขอให้พรกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับมีแต่ความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะครับ ว้าวล้อมรอบด้วยสีฟ้า
อันนี้รู้ไหมของใคร
น้องหมีน้องหมี
ของใครให้ถ่ายสิ
อันนี้อันนี้จากใครครับ
อันนี้ของใครอ่ะให้ทายให้ทายให้ทาย
อ่ะให้ถ่าย
จากพี่พุทธเหรอครับ อันนี้ของใครฮะ
ให้ทาย
ถ่ายสิ
ไม่รู้จริงๆอ่ะเธอเพราะมันไม่ได้มีการ์ดอ่ะ
ไม่มีให้ทายเนาะ
ให้ถ่าย
เอาจริงๆบ้านไหน
บ้านเบสอฟช
บ้านพี่เชียวใช่ไหม
ช็อต feel มาก
อันนี้ฉันไม่รู้กว่า
Official พี่พุทธเออ
ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ทุกคนก็เลยบอกว่าไปซื้อเองค่
เออทุกคนเลยเออให้เอาตังค์ไปทำเองเออ
บ้าไม่เป็นไรเล็กน้อยๆก็พอ
ะ
แต่อยากบอกว่ายืมตุ๊กตามานิดนึง
อ้าว นี่ตอนที่บ้านปะเนี่ย
ทุกคนเราขอยืมตุ๊กตานะ
เออทุกคน
นี่บนเตียงฉันปะเนี่ย
ใช่จ้า
ได้ที่สุดก็ว่าว่าทำไมมันแบบผ่านสภาพการใช้แล้วอะใช่ปะ
ก็คือเห็นมาช็อต
อ๋อ
เอช็อต
feel
อันนี้เป็นเค้กจากบ้าน
ฟิ
Official Page นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
Birthday ค่ะมีความสุขค่ะ
ขอบคุณนะครับแล้วก็สองก้อนนี้ก็เป็น
วันนี้อ่ะ
อันนี้จากบ้านแฟนคลับจีนใช่ไหม
ใช่บ้านบ้านรวมค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็อ๋อ
อันนี้ของ
จากอีกบ้านหนึ่งเหมือนกัน
อีกบ้านหนึ่งใช่
ขอบคุณทุกคนนะครับเย้ เอาละฮะใครที่ยังไม่ส่งของเกิดเข้ามานะครับสามารถส่งมาได้
เลขลงไปจากขึ้น
ปักปัก
ปัก
ปักให้อยู่
ปัก
สามารถส่งเอ่อโอนมาได้ตามเลข
คิว อาร์ code ขึ้นแล้วนะ
F เลย F เลย
F
ใครยังไม่ส่ง
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ลองเข้ามาได้เพราะมันจะมีคนล่าช้ามานิดนึง
โอ้คนเข้า Happy Birthday เข้ามาเยอะเลย
คน Happy Birthday เยอะมาก
อ่า
ขอบคุณนะครับจริงๆเราอยากแบบมีโอกาสได้ฉลองวันเกิดกับทุกคนเลยนะแบบเจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
ก็ไลฟ์ครั้งนี้จริงๆก็ตั้งใจว่าเหมือนกับมาเป่าเค้กแล้วก็มา Happy Birthday พร้อมๆกันนะครับกับวันเกิดอินนะครับ ขอบคุณที่มาเริ่มต้นวันเกิดกับแฟนๆเขาบอก
อุ้ย
ขอบคุณเช่นกันนะครับ
โมโมโมตื่นเต้นตุบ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 
ลุ้นนะ
โอโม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 
เชิญจ้าเชิญจ้า
โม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 
อ่านครบหรือยัง
อ่านครบยัง เอาไม่กินเค้ก
กินเค้กแล้วอ่ะ
อ่านครบหรือยังคะ
อ๋อ
อ่าเราต้องอ่านให้ครบนะครับสิบสองแต่กินได้
กินได้กินเลย กินไปอ่านไป
อืม
เรียวๆเรียวๆเราเป็นคนเรียวๆ
เรียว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  <coughs> มีคนบอกว่าเอ้ยข้อที่สิบนะครับพี่หยุดน่ารักได้ไหมคะ
โอ้โหใคืรถามอ่ะ
อ มเออไปค่ะไหนพูดชื่อมาสิ
จะพยายามนะครับ
โอ้โห
อ๋อเขาไม่ให้ใช้เทียนกินเหรอ
ได้ค่ะมันต้องช้อน
ช้อนนะ อันดับแรกต้องแกะ
อ่ะกินอ่ะสักหน่อยนึงวันเกิดตัวเอง
เออ
เออ
อ่า
โอ
โอ้้
อย่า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 ให้ผมนะ กินเยอะมาก
อาปากของฉันนั้น ว่ารัก
เฮ้ยอร่อยนะว่าไม่ได้
อ่า
ถ้าเออ
จะเคี้ยวให้หมดก่อนไหมคะเออ
อืม อืม อร่อยอ่ะจริงปะ นี่จากไหนเนี่ย เอาปลาชอบปะเนี่ย
ไม่ใช่จ้ะมาอินซาบารีอิน
อ๋อ
แฟน
ซาบา
เอา
แฟน
รี
ไปไปไป
แฟนส่งมาให้
เป็นแฟน
เริ่มตัดฟิวนะ
อุ้ยพี่อินกินเค้กเยอะมากใช่วันเนี้ย
อืม
วันนี้กินเค้กเยอะมากครับ
เป็นเป็นวันพิเศษ
ข้อสิบเอ็ดครับ ถ้า search เรื่องเกี่ยวกับอินสารินใน Google จะ search คำว่าอะไรต่อเจอเขาอะไรต่อ
ถ้าเช่นอินสาลินแล้วคำต่อไปจะพิมพ์ว่า
อินสารินหล่อมากงี้หรอ
โอ้
อืม
อ้าว เป็นตัวอย่างไง
เดี๋ยวก็อย่างเหรอ
อินสารินหล่อมากฮะ
เออ
อินสารินหล่อมากอินสารินลูก
เออ
เออคุณรู้หรือเปล่าใน TikTok อ่ะ
ทำไม
ก็เขาบอกว่าอินสารินมีลูกแล้วหรอแล้วมันติดเทรนด์อ่ะ
ลูกคือ
ใส่ฟ้าก็ใส่ไง
สายฟ้า อ๋อ
อ่า
ใช่
ไม่มีนอกไม่มีนอกเหนือเนาะคุณอินคุณ
ใช่ครับอินมีลูกครับผม
โอเค
โอ้โห
ลูกกี่ขวบแล้ว
เอาแล้ว
ช็อต feel
ช็อต feel
อ่ะ
เขาบอกว่า don't get don't get too close to the camera I will die because of you
อื
อืม
ม กินดิ อ่ะต่อไป อันที่เท่าไหร่นะ
ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าขอท่าน่ารักให้แฟนคลับแคปหน้าจอหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยครับ
อ่าพร้อมนะทุกคน
อ่ะ พร้อมแคปนะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
น่ารักไหมอ่ะ ถ้าเราทำยังไงอ่ะ
ไม่น่าหรอก
อย่างนี้ใช่ไหมเอ้ยมันมันฮิตอย่างนี้นี่ใช่ไหม
อ่ะหนึ่งสอง
หัวใจ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ทุกคนห้าวินะคะ
เออ ห้าวิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นท่าค่ะ
ยิงแก้มไปให้ยิงแก้มให้จุ๊บ อ่ะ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 
และ ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
ไม่ให้หรอก
อื
เออ
ม
ไม่ให้หรอก
น่าอร่อยแค่พัน
ท่าไหนอีกนะท่าไหนอีก
อ่ะให้อีกท่าหนึ่ง
มีมี ได้มีละ
ท่าไหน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 
อะไรนะ ชอบท่า ไหน
friend zone ทำงาน friend zone friend zone friend zone ทำไงนะ <laughs> ใช่ป่ะ friend zone ไงที่แฟนคลับชอบบอกให้ทำอ่ะใช่ป่ะเออ
พี่โชนแล้วถ้าเขาอยากทำเช่น friend zone ล่ะคะ
อืม
ไม่ใช่พี่โชน friend zone ที่แบบว่า แบบว่า หัวใจข้างเดียวอย่างเงี้ยเอ
อ่า อ่า
อ
อ่าทุกคน โหน่ารักทุกคนน่ารัก
ครบละสิบสองข้อครับผม
ตบมือเก่งมาก
เย้ หมดแล้วอะ อ๋อเขาบอกว่าเห็นทีมงานหมดเลย
ไม่ได้นะต้องเปิดเผยนะ
เออไม่ได้เปิดเผยหน้า
ทำท่าอาปังกุงให้ดูหน่อย
อ่ะปังกุ้งอ่ะเนี่ยกุ้งกุ้งอ่ะ
อ๋อเหรอทำไมเก่งจังวะรู้
อ้า
รู้ได้ยังไงอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะมือยื่นไปอ่า
เสียง นี่ อ่ะ cap ทุกคน
อืม
แคปมาอะแคปนับนับ
cap หนึ่งสองสามสี่ห้า
อย่างนี้หรอ
นี่นี่
อากูปัง
โอเค อ่ะอีกข้างหนึ่งดูสิ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่อากุบังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่อากุปัง
ปังคุงอะ
Happy Birthday ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อากุงปัง
ใช่อากุปัง
Many many happy returns of the day Happy birthday my dear ขอบคุณนะครับร้องเพลง
ร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงไม่ได้
ได้ไหน
ไม่ได้
มันได้สามคำได้สามคำ
ร้องเพลงได้ครับถ้ามีไมค์ครับผมขอไมค์หน่อยครับ
มาเลยจ้า
มาเลยจ้า
ขอ
โอ้โห เสกได้เลยจ้า
เสกได้เลยจ้า